สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยน ลูกปืนล้อหลังนะครับ ของ Civic FB นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เปลี่ยนซ้ายขวาเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ เหล็กงัดยาง ด้ามขันฟรี ลูกบล็อกเบอร์สิบ ลูกบล็อกเบอร์สิบสอง ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ ไขควงต่อคีมนะครับ แล้วก็ประแจปอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ขึ้นแม่แรงตามจุดนะครับ ขึ้นให้ล้อลอยนะครับ จากนั้นก็ ถอด น็อตล้อได้เลยครับทั้งห้าตัว ตรงนี้ถ้าใครไม่มีบล็อกแบตเตอรี่นะครับ ก็ อย่าเพิ่งขึ้นล้อนะครับ แล้วก็คลายน็อตก่อนยกนะครับ ก็จะออกง่ายนะครับ แล้วก็ถอดล้อได้เลยครับ ต่อไปก็จะใช้ ลูกบล็อกยาวเบอร์สิบสี่นะครับ ถอดแม่ปั๊มเบรกหลังนะครับ จะมีสองตัวบนกับล่างนะครับ จากนั้นก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ คลายประกับยึดสายเบรกหลังนะครับ จากนั้นก็ใช้ลูกบล็อกนะครับ หมุนน็อต ยึดแม่ปั๊มเบรกออกนะครับ ก็จะร่วงลงมานะครับ ก็ดึงๆนิดนึงครับ งัดๆออกหน่อยนึงครับ ขั้นตอนนี้เราต้องไม่ดึงเบรกมือนะครับ ปล่อยเบรกมือนะครับ จัดสายดีๆก่อนดึงออกนะครับ เมื่อดึงออกแล้วก็ ทำการมัดห้อยไว้นะครับ เพื่อไม่ให้สายเบรกมันลังนะครับ จนเกิดความเสียหายนะครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงต่อนะครับ ตอกน็อตไขน็อตหัวเฉกออกนะครับ ทั้งสองตัว เราจะใช้น็อตนะครับ บงออกนะครับ เราจะไม่ใช้ค้อนตีนะครับ คันเร่งทั้งสองตัวนะครับ ให้เข้าจนดันกับ ตัวดุมล้อนะครับ เนี่ยก็จะหลุดออกมา ก็จะเห็นดุมล้อนะครับ จากนั้นก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับ ต่อเซ็นเซอร์ล้อนะครับ ใช้คีมค่อยๆโยกนะครับ ตอนนี้เราจะถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ พร้อมกับทำความสะอาดเบ้าลูกปืนนะครับ จากนั้นใช้ลูกบล็อกสิบสี่ คลายน็อต ยึดดุมล้ออะไรครับ จะมีทั้งสี่ตัวนะครับ บนกับล่าง พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ ทำไปจนครบทั้งสี่ตัวนะครับ ก็จะสามารถดึง ดุมออกได้ครับ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ คลายออก เราก็จะจะสามารถดึง ตัวดุมออกมาได้เลยนะครับ โดยไม่ติดอะไร ไม่มี อะไรยึดอีกแล้วครับ มีทั้งสี่ตัว นี่ครับ เป็นลูกปืนใหม่กับลูกปืนเก่านะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์แม่เหล็ก อยู่ด้วยนะครับ เป็นแม่เหล็กติดอยู่ที่ลูกปืนนะครับ ตอนซื้อต้องเช็คดีๆนะครับ จากนั้นทำความสะอาดเบ้าลูกปืน ให้สะอาดเลยนะครับ ไม่มีฝุ่นดินหรือคราบสนิม ก่อนที่เราจะเอาลูกปืนใหม่เข้าไปนะครับ ใส่ลูกปืนใหม่แล้วก็ร้อยน็อต ให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ ขันไว้ตึงมือนะครับ เราก็จะมาอัดปอนกันต่อ นี่ครับ ใช้ ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ครับ ขันแน่น หกสิบสี่ นิวตันเมตร ทั้งสี่ตัว ครับ เมื่อครบแล้วเราก็จะ ทำความสะอาดนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ใส่เข้ากับที่เดิมนะครับ ใส่น็อต ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับ ตัวนี้ไม่แน่นมากนะครับ ขันแค่ตึงมือนะครับ หรือประมาณ เก้าถึงสิบ นิวตันนะครับ ต่อไปก็ใส่จานเบรกครับ จะมีรูนะครับที่ ตัวดุมล้อกับที่จานเบรกนะครับ ให้ตรงกัน บนกับล่างนะครับ นี่ครับ ไม่ตรง ขยับตรงนี่ครับ ใส่ น็อตได้เลยครับ น็อตยึดหัวแฉก แล้วก็ตีย้ำเข้าไปสักหน่อยนะครับ จากนั้นก็ ประกอบแม่ปั๊มเบรกได้เลยครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ บนกับล่าง ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ขันให้ตึงมือก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะอัดปอน ต่อไปก็อัดปอนนะครับ ปรับไปที่ เจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเท่ากันทั้งสองตัว เราจะประกอบจุดประกับสายเบรกนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ สิบสอง นะครับ ตอนนี้ขันแค่ตึงมือเหมือนกันครับ ไม่ต้องแน่นมาก จากนั้นก็ติดตั้งล้อเข้าไปนะครับ ตัวนี้ขันแค่ตึงมือนะครับ แล้วก็ปล่อยล้อลง เราจะขันปอนต่อนะครับ ซึ่งล้อหลังซ้ายกับขวา ทำลักษณะเดียวกันนะครับ จากนั้นก็ปล่อยแม่แรงลงนะครับ แล้วก็ทำการอัดปอน ตาม คลิปผมจะอัดไปที่ หนึ่งร้อยสอง นิวตันเมตรนะครับ ทั้งห้าตัววนไปครับ แต่ขั้นตอนนี้เราต้องดึงเบรกมือก่อนนะครับ เพื่อจะไม่เป็นภาระที่เกียร์นะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ